ครับพ่อชื่อคามิโลพรสรรสิงห์ชัยนะครับชื่อเล่นว่าพ่อนาวนะครับก็อาจจะเป็นที่รู้จักกันดีในสื่อต่างๆของคาทอลิกนะครับแล้วก็ปีนี้เองพ่อก็ได้รับมอบหมายจากอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับให้มารับหน้าที่เป็นจิตตาธิการชมรมเวชบุคคลคาทอลิกของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ด้วยแล้วก็มีตำแหน่งในสังฆมณฑลเป็นผู้จัดการแผนกส่งเสริมสุขภาพอนามัยฝ่ายสังคมนะครับของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพสังฆมณฑลกรุงเทพเองก็มีนโยบายที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับให้พี่น้องคริสตชนก็ดีหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในความดูแลของเราได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับผ่านทางการขับเคลื่อนงานของกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าเวชบุคคลคาทอลิกเนี่ยแหละครับเวชบุคคลคาทอลิกคือแปลง่ายๆก็คือบุคลากรทางการแพทย์และก็สาธารณสุขที่นับถือคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราไปออกหน่วยไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเฉพาะคริสตชนคาทอลิกเท่านั้นที่จะไปด้วยกันก็อาจจะมีจิตอาสาที่เป็นพี่น้องต่างความเชื่อแต่เราก็ไปด้วยกันในกลุ่มนี้นะครับที่จะไปช่วยเหลือหรือไปทำงานจิตอาสาที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอนามัยหรือการออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์และก็สาธารณสุขตามที่ต่างๆซึ่งจริงๆจุดประสงค์หลักก็คือการสร้างเสริมจิตอารมณ์หรือว่าการทำงานในรูปแบบเวชบุคคลคาทอลิกเนี่ยตามวัดต่างๆหรือตาม สถานที่องค์กรต่างๆของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับซึ่งก็เวลานี้ก็มีการ ก่อตั้ง เวชบุคคลคาทอลิกเนี่ยในหลายวัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันเองการให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำควบคู่กันก็เลยเป็นที่มาของการก่อตั้ง Facebook นะครับชื่อว่าชมรมเวชบุคคลคาทอลิกอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับขณะเดียวกันเราก็มี YouTube ที่ชื่อคำว่าหมอคาทอลิกก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างเวชบุคคลคาทอลิกระดับสังฆมณฑล นะกับระดับประเทศนะครับที่เรามีชมรมเวชบุคคลคาทอลิกแห่งประเทศไทยด้วยก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะให้ความรู้ด้านสุขภาพรวมไปถึงการนำเสนอกิจกรรมข่าวสารต่างๆที่ เวชบุคคลคาทอลิกนะครับเป็นต้นของกรุงเทพเองเราได้มีการขับเคลื่อนงานในวัดต่างๆในส่วนต่างๆหรือแม้กระทั่งผ่านทาง หน่วยให้บริการของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ด้วยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนะครับที่จะ ทยอยนำเสนอพี่น้องอย่างต่อเนื่องผ่านทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นเวชบุคคลคาทอลิกนี่อาจจะไม่ต้องสมัครมาเป็นทางการ แต่ว่าในฐานะที่พี่น้องเป็นคริสตชนคาทอลิกที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยพ่อก็ เชิญชวนแล้วก็ยินดีต้อนรับมากๆที่จะมาร่วมกลุ่มจิตอาสาด้วยกันเวลาที่ไปออกหน่วยให้บริการต่างๆนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆพ่อก็เชิญชวนแล้วก็ มีโอกาสกิจกรรมต่างๆก็ขอเรียนเชิญด้วยความยินดีนะครับ วันนี้ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ และเดี๋ยวพบกันในโอกาสต่อๆไปครับ สวัสดีครับ